สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ JeepTech แกะของลองเลยนะครับผมในวันนี้ตัวที่เราจะเอามานำเสนอก็คือตัว GSX 1000 นะครับ คือที่ตั้งใจในวันนี้นะครับก็คือไม่ใช่ว่ามันเป็น product ใหม่หรือว่าเป็นสินค้าใหม่อะไรนะครับ แต่ว่าจะมาให้ผู้ชมดูว่าเอ๊ะคุณจะแกะของราคาประมาณนี้ ภายใน feeling ความรู้สึกมันจะเป็นยังไง ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกนะครับ ที่ผมจะได้แกะ เจ้าตัวนี้ อัดคลิปวิดีโอลงให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผม โอเค เรามาเริ่มแกะกันเลยนะครับผม โอเคนะครับ ภายนอกกล่องนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ product ตัวนี้มันมีอายุค่อนข้างนานแล้วนะครับผมก็ ภายด้านนอกของ packaging ก็จะอาจจะมีรอยสกปรกบ้างนะครับผม โดยเจ้าตัวนี้ผมได้มาจากร้านมั่นคงแกดเจิตนะครับผม แล้วก็มีอายุประกัน 2 ปีนะครับ โดยด้านข้างรอบๆกล่องก็จะบอกประมาณนี้นะครับSurround Sound Reborn นะครับ แล้วแกะกล่องกันเลยนะครับ พอเราสไลด์ออกมานะครับ จะเป็นแพ็กเกจด้านใน โอเคครับผม หลังจากที่เปิดกล่องขึ้นมานะครับ เราก็จะพบกับว่าบุฟองน้ำนะครับ แล้วก็เจ้าตัว GSX 1000 เลยนะครับผม แล้วก็มีฟิล์มติดให้นะครับผม หยิบมันออกขึ้นมานะครับ โอเคครับ นี่คือสิ่งที่รีวิวหลาย ๆ เจ้าอาจจะไม่ได้ทำให้คุณดูนะครับ ก็คือโอเค ด้านล่างครับ จะรองฟิล์มไว้นะครับ วางไว้ก่อนนะครับ โอเคครับ เจ้าตัว GSX 1000 นะครับ รูปร่างหน้าตามอง close up เป็นยังไงครับ อันนี้เป็นปุ่ม volume นะครับ ปรับเพิ่มลดเสียงแชทในการคุยนะครับผม โอเค นี่คือตัว USB ที่ส่งติดเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์เรานะครับผม แล้วก็ มีพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ ก็ลำโพง หูฟัง ไมโครโฟนนะครับคือเจ้าตัว GSX 1000 นะครับ สามารถสลับการใช้งานได้อยู่ โอเค หน้าตาแบนมันนะครับ ก็ตัวเปิดปิด ก็จะเพิ่มองศาในการใช้งานให้เรา ใช้งานได้ง่ายขึ้นประมาณนี้นะครับ วางก็ตัว GSX 1000 ไว้ก่อนนะครับ ด้านในเปิดกล่องขึ้นมาต่อนะครับ ก็จะยกเจ้าตัวนั้นขึ้นมา แล้วก็จะพบกับ สายสัญญาณ Data นะครับ กับคู่มือนะครับผม โอเค ในกล่องก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ โอเคครับ ก็ จบกันไปแล้วนะครับกับการรีวิว unbox นะครับ ไม่ใช่เรียนรีวิวสิเราบอกว่าการ unbox นะครับ ก็คือแกะกล่องให้ดูนั่นแหละครับผม ว่าภายในมันมีอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยว อาจจะเสียบสายให้ดูนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราเสียบสายเริ่มต้นการใช้งานเจ้าตัว GSX 1000 แล้วนะครับผม หน้าตาของมันก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ไฟมันก็จะ dim ไปแล้วนะครับ พอเรามือตัดผ่านมันก็จะ brightness ขึ้นมานะครับ แล้วก็อันนี้เป็นการปรับ turn volume นะครับ โอเคนะครับ การเลือกโหมด preset นะครับ ที่เราสามารถตั้งได้ เราจะ preset แบบไหนนะครับ อย่างเช่น ถ้าผมต้องการให้เป็น 7.1 นะครับ กดปุ่ม 7.1 นะครับ แล้วก็ทำ preset ให้มันอยู่ด้านซ้าย แล้วก็ผมไม่เอาอันนี้นะครับ คือผมไม่อยากได้ยินเสียงตัวเองนะครับ แล้วก็อยากให้เสียงนะครับ เข้ามาจากด้านหน้านะครับ โอเค แล้วก็กด preset ไว้ พอไฟกระพริบนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้โหมด preset นี้ไว้สำหรับตัวเราเองนะครับ พอไปอีกโหมดหนึ่งนะครับ 2.0 ลำโพงนะครับ หลังจากนั้นเราจะกลับเข้าไปโหมด preset เดิม ก็ประมาณนี้ครับผม คือในด้านนี้ครับก็จะเป็นการปรับเสียงในส่วนของจะดูหนังฟังเพลงเล่นเกมนะครับ ด้านเล่นเกมก็จะตัดเสียงเบสออกจะได้ยินเสียงเท้าชัดเจนนะครับ แล้วก็จะได้ยินเสียงเพลงเอาเป็นเสียงเพลงเสียงดูหนังนะครับ ปกติ preset standard นะครับ แล้วก็การปรับเป็นหูฟังกับตัวลำโพงนะครับ ก็ปรับตรงนี้ได้ง่าย ๆเลยนะครับ นี่ก็เป็นแบบเพิ่มเสียงแหลมนะครับ เพิ่มเลือกเสียงที่จะเข้ามานะครับ ด้านหน้าด้านหลัง 7.1 2.0 นะครับ ก็เป็น preset 4ด้าน แล้วก็ไม่ต้องต่อ ไม่ต้องเชื่อมต่อ ไม่ต้องใช้โปรแกรมอะไรนะครับ ซึ่งทำให้เจ้าตัว GSX 1000 ของผมนะครับ ยังเป็นที่หนึ่งในดวงใจของผมอยู่ คือผมก็ยังไม่เปลี่ยนไปใช้ sound card รุ่นไหนเลยนะครับ ก็คือไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับ ผมก็จะกลับมาใช้รุ่นนี้นะครับ โอเคครับ